สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของเครื่องพิมพ์ Fuji Instax Mini Link เป็นเครื่องพิมพ์ภาพจากโทรศัพท์มือถือ ลงบนฟิล์ม Instax หรือที่คนทั่วๆไปเรียกกันว่าฟิล์มโพลารอยด์นะฮะ ตัวเครื่องเองเนี่ยมีขนาดเล็กกระทัดรัดครับ ตัวแค่นี้เองเล็กมากนี่ อันนี้เทียบกับฝ่ามือ หน้าตาของเขาเองเนี่ยดูสวยงามนะฮะ มีสไตล์เลยแหละ แล้วก็สีของตัวเครื่องเนี่ยเขามีให้เลือก สาม สี ก็คือเป็นสีที่เรียกว่า Dark Denim นะฮะ มี Ash White แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Dusky Pink นะครับ ตัวเครื่องของเขาเนี่ยมีน้ำหนักอยู่แค่ สองร้อยเก้า กรัม รวมน้ำหนักของตัวฟิล์มแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพกพาไปพิมพ์ภาพที่ไหนก็ได้ น้ำหนักนิดเดียวเองประมาณ สอง ขีดนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวด้วย ไม่ต้องไปต่อไฟข้างนอก ถือไปสั่งพิมพ์ได้เลย การชาร์จแบตเตอรี่เต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยนะฮะ เขาสามารถที่จะพิมพ์ภาพได้ถึง หนึ่งร้อย ภาพ หรือถ้าเป็นฟิล์มเองเนี่ยก็ประมาณ สิบ กล่อง เพราะว่าตัวฟิล์มเองเนี่ยนะครับ โดยปกติฟิล์ม Fuji Instax เนี่ย หนึ่ง กล่องก็จะมี สิบ ภาพ ตัวเครื่องของเขาเองเนี่ยมีปุ่มเพียงปุ่มเดียวสำหรับเปิดเครื่องแล้วก็กดสั่งงาน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาพิมพ์ภาพจากตัวแอปพลิเคชัน การสั่งงานก็เลยเน้นใช้งานจากตัวแอปพลิเคชันมากกว่า trick อย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะตีลังกาตัวเครื่องแล้วก็กดสั่งปริ้นเป็นการ reprint ก็คือพิมพ์ซ้ำภาพที่เราพิมพ์ล่าสุดออกมาได้ โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวแอปพลิเคชันนะฮะ ถ้าอยากจะพิมพ์ซ้ำเกิดอ่ะเราให้เพื่อนคนที่หนึ่งแล้วคนที่สองอยากได้ภาพด้วย เราก็ตีลังกาเครื่องแล้วก็กดสั่งปริ้นได้เลย ก่อนใช้งานตัวเครื่องเนี่ยนะฮะเราต้องใส่ฟิล์มกันก่อน ซึ่งย้ำครับว่าเจ้าเครื่องพิมพ์ Instax Mini Link ตัวนี้เนี่ยเขาใช้การพิมพ์ภาพลงบนฟิล์ม Instax ไม่ใช่ลงบนกระดาษ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงครับว่าเราจะต้องคอยเติมกระดาษหรือเติมหมึกไหม ใส่ฟิล์มอย่างเดียวนะฮะ ฟิล์มที่ใช้ก็เป็น Fujifilm Instax Mini ซึ่งทาง Fujifilm บอกว่าฟิล์มของเขาเนี่ยนะครับ เวลาที่ปริ้นออกมาเนี่ยสามารถเก็บได้นานมากกว่า แปดสิบ ปี โดยไม่มีการซีดจางหรือมีการ fade ของตัวภาพครับ วิธีการใส่ฟิล์ม Instax Mini Link เนี่ยนะฮะเราทำได้ง่ายๆด้วยการเปิดฝาหลัง แล้วก็เวลาที่เปิดฝาหลังออกมาเนี่ยสังเกตด้านบนตรงนี้ก็จะมี mark สีเหลืองเล็กๆ ที่ตัวฟิล์มก็จะมี mark แถบสีเหลืองเหมือนกัน เราก็เอาสีเหลืองชนกับสีเหลืองแล้วก็ใส่กับฟิล์มลงไป จากนั้นก็ปิดฝาตัวเครื่องเนี่ยเขาจะทำการ feed dark slide ออกมาให้โดยอัตโนมัตินะฮะแค่นี้เองเนี่ยเครื่องพิมพ์ของเราก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วครับ สำหรับการพิมพ์ภาพบนเครื่องพิมพ์ Instax Mini Link ตัวนี้เนี่ยนะฮะ เราจะสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าสั่งพิมพ์ผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งมีให้ดาวน์โหลดฟรีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยชื่อว่า Instax Mini Link ก็พิมพ์ search ได้เลยครับ แล้วก็ดาวน์โหลด หากเป็นการใช้งานครั้งแรกเนี่ย เวลาที่เราเปิดตัวแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ เขาจะให้เราเชื่อมต่อ บลูทูธระหว่างตัวโทรศัพท์มือถือของเรากับเครื่องพิมพ์ภาพก่อน การเชื่อมต่อบลูทูธเองเนี่ยนะฮะก็กดที่รูปเฟืองด้านบนนะครับ แล้วเขาจะมีเมนูที่เรียกว่า Bluetooth Setting เราก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปเสร็จเนี่ยเขาก็จะโชว์ขึ้นมาว่าตอนนี้นะฮะเขาเจอเครื่องพิมพ์ของเราแล้วจะ Connect ไหม เราก็กด Connect เข้าไป แค่นี้ตัวเครื่องก็พร้อมใช้งานแล้วนะฮะ ส่วนทางด้านขวาของหน้าจอเองเนี่ยก็จะเป็นเมนูเลือกรูปแบบการพิมพ์ อันแรกเนี่ยจะเป็น Print Mode นะครับ ซึ่งใน Print Mode เองเนี่ยเราเลือกได้ด้วยว่าจะเป็น Print Mode แบบปกติ หรือจะเป็น Fun Mode ที่เปลี่ยนหน้าตาของแอปพลิเคชันให้ดูง่ายขึ้น วิธีการเปลี่ยนโหมดเนี่ยนะฮะทำได้ง่ายมากก็คือจากที่เราตั้งเจ้าตัว Printer อยู่เนี่ยจับ Printer วางนอนซะ ที่แอปพลิเคชันของเราจะเปลี่ยนเป็น Fun Mode ให้โดยอัตโนมัติ จับตั้งขึ้นมาแบบนี้เขาก็จะเปลี่ยนโหมดนะฮะ อันนี้สนุกมากนะครับ อ่ะเนี่ยพี่ใหญ่ทำให้ดู พอวางนอนนะฮะเขาก็จะเปลี่ยนเป็น Fun Mode พอวางตั้งขึ้นมานะฮะเขาก็จะเปลี่ยนเป็น normal mode นะครับ ก็เป็นลูกเล่นอันหนึ่งของเขา ทีนี้นะฮะในเรื่องของการพิมพ์ภาพบ้างนะครับ ทางเมนูด้านล่างเนี่ยเขาจะมีเป็น Frame Print Frame Print เนี่ยจะเป็นการใส่เฟรมหรือว่าใส่กรอบภาพน่ารักน่ารักให้กับภาพที่เราต้องการจะพิมพ์นะฮะ หรืออันต่อมาเองเนี่ยก็จะเป็น Collage Print Collage Print เนี่ยจะเป็นการจัดเรียงภาพหลาย ๆ ภาพมาพิมพ์อยู่บนฟิล์มแผ่นเดียวกัน หรือจะเป็นการพิมพ์ภาพ หนึ่ง ภาพลงบนฟิล์ม สอง แผ่น อันนี้เราก็เลือกได้ว่าเราจะพิมพ์แบบไหนนะฮะ จะพิมพ์แบบ สอง ภาพอยู่ในฟิล์มแผ่นเดียวกัน สาม ภาพอยู่ในฟิล์มแผ่นเดียวกัน หรือจะเป็น หนึ่ง ภาพนะฮะ วางเป็นฟิล์ม สอง แผ่น แนวตั้งแนวนอนอะไรแบบนี้เราปรับเลือกได้นะครับ แล้วก็อันต่อมาเองเนี่ยก็จะเป็น Match Test อันนี้สนุกมาก คือเป็นโหมดจับคู่ เขาจะให้เราเลือกภาพคนที่เราอยากจะลองจับคู่ด้วยนะฮะ แล้วก็ตอบคำถามนะฮะ ตามหน้าจอของเขาเลย เขาจะมีหน้าจอขึ้นมาให้เราเลือกนะฮะ เราก็กดตอบคำถามไป เขาจะให้เราตอบคำถามคนละครั้ง หรือจะให้ตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยวิเคราะห์ให้เองโดยอัตโนมัติก็ได้ แล้วเขาก็จะปริ้นภาพพร้อมกับผลการวิเคราะห์ Match Test ออกมาให้ว่าเรา match กันมากแค่ไหนนะฮะ อันต่อมานะครับก็จะเป็น Party Print อันนี้จะเป็นโหมดที่ให้ทุกคนส่งภาพของตัวเองมาปริ้นลงบนฟิล์มแผ่นเดียวกันนะฮะ สามารถที่จะสั่งพิมพ์พร้อมกันได้ ห้า คน ก็คือแต่ละคนเองเนี่ยส่งภาพของตัวเองมา ตัว Printer จะรวมภาพของทั้ง ห้า คน เอามาพิมพ์ออกมาให้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์สนุกๆนะครับ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งหรือว่าฟังก์ชันต่อมาก็คือในเรื่องของ Sketch Edit and Print นะฮะ โหมดนี้เองเนี่ยจะเป็นการพิมพ์ภาพพร้อมกับลายเซ็นหรือว่าลายมือของเรา อยากใส่ลายเซ็นสวยๆ หรือว่าอยากจะเขียนอะไรลงไปในภาพเนี่ยเราก็สามารถใช้ฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยนะฮะเอามาปริ้นภาพพร้อมกับลายเซ็นของเราได้ครับ ในเมนูหลักทางขวาของหน้าจอนะฮะ อันที่ สอง ก็จะเป็น Simple Print อันนี้เนี่ยเป็นการสั่งพิมพ์ภาพออกมาเลย แบบที่เรามีภาพสวยๆอยู่แล้ว อยากจะพิมพ์ภาพออกมาเลยเนี่ยก็เข้าที่ Simple Print แล้วก็เลือกภาพสั่งพิมพ์ภาพออกมาได้เลย ส่วนเมนูอันถัดมาเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นเมนูที่เรียกว่า Video Print ตัวนี้เนี่ยแอปพลิเคชันเขาจะให้เราเลือกเฟรมภาพจากวิดีโอออกมาพิมพ์เป็นภาพ ซึ่งก่อนที่เราจะพิมพ์ภาพเนี่ยเรายังสามารถใส่ข้อความ crop ภาพ หรือว่าใส่ filter effect ในภาพปรับสีในภาพปรับแสงในภาพก่อนพิมพ์ได้ด้วย ก็เรียกว่าใครที่มีวิดีโอคลิปสวยๆ แล้วอยากจะ capture moment ดีๆ print ออกมาเป็นฟิล์ม Instax เนี่ยเข้ามาที่เมนูนี้เราพิมพ์ภาพจากวิดีโอได้ แล้วก็เมนูอันสุดท้ายนะครับก็คือ Instax Camera อันนี้เนี่ยจะเป็นการทำโทรศัพท์มือถือของเราให้เป็นกล้อง Instax ก็คือใช้โทรศัพท์มือถือของเราถ่ายภาพแล้วสั่งพิมพ์ออกมาบนฟิล์ม Instax จากเครื่อง Mini Link ตัวนี้ได้เลย เท่าที่พี่ใหญ่ได้ลองใช้งาน Fujifilm Instax Mini Link เองเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าเขาเป็นเครื่องพิมพ์ที่ใช้งานได้สนุกมากๆ ได้ภาพสีสวยคมชัด ขนาดของภาพเนี่ยก็จะไซส์ประมาณนามบัตรพกพาง่าย สามารถเอาภาพไปประยุกต์ใช้งานได้อีกหลายอย่าง และด้วยความที่เครื่องพิมพ์ตัวนี้เขาใช้ฟิล์ม Instax Mini ในการพิมพ์ภาพทำให้เราไม่ต้องห่วงครับว่าในอนาคตเองเนี่ยเราจะหาฟิล์มใช้ไม่ได้ เนื่องจากว่าฟิล์ม Instax Mini ตอนนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นฟิล์มมาตรฐานสำหรับกล้อง Instant หรือกล้องโพลารอยด์ที่หลายๆคนเรียกกันไปแล้ว และทั้งหมดนี้คือเครื่องพิมพ์ Fujifilm Instax Mini Link ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ สวัสดีครับ